สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 วันนี้เราก็มาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับการเรียนในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นม.6 ในครั้งนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตค่ะสังคมอินเทอร์เน็ตคืออะไรเราอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่คุณครูนะคะจะมาอธิบายนะคะแล้วก็เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับนักเรียนบ้างก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้ก่อนว่าสิ่งที่เราเรียนไปนะคะเราจะนำไปใช้ประโยชน์กับเรื่องอะไรได้บ้างนะคะเรื่องแรกเลยนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของสาระการอ่านค่ะในส่วนนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสังเคราะห์ความรู้นะคะจากการอ่านจากสื่อสิ่งพิมพ์นะคะหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะและแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะเพื่อนำไปพัฒนาตนเองนะคะพัฒนาการเรียนแล้วก็พัฒนาความรู้ทางอาชีพค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะสาระที่4นะคะคือสาระหลักการใช้ภาษาไทยค่ะในส่วนนี้นะคะสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของการวิเคราะห์แล้วก็การประเมินการใช้ภาษาจากสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะคำถามที่คุณครูจะถามนักเรียนนะคะนักเรียนรู้ไหมว่าการใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะมันมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนเองอย่างไรบ้างนักเรียนตอบคำถามข้อนี้ได้หรือยังคะสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างไรเราไปรู้พร้อมๆกันเลยนะคะความน่าสนใจของเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตเราจะรู้ได้อย่างไรบ้างการสื่อสารนะคะอาจจะมีการติดต่อสัมพันธ์กันนะคะอาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งที่เราสนใจอาจจะเป็นกลุ่มบุคคลเป็นกลุ่มเพื่อนทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักนะคะประเด็นแรกสิ่งสำคัญนะคะที่เราเรียนรู้พร้อมๆกันอาจจะเป็นสิ่งที่เราสนใจในด้านของดนตรีนอกจากดนตรีแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ ก็อาจจะเป็นในส่วนของกีฬานักเรียนหลายๆคนอาจจะสนใจด้านกีฬาหรือแม้กระทั่งเรื่องของภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์ในปัจจุบันก็จะมีความหลากหลายมากมายให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลแล้วก็เรียนรู้พร้อมๆกันนะคะนอกจากนี้นะคะความสนใจของนักเรียนบางกลุ่มก็อาจจะเป็นในส่วนของนักร้องนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องของไทยหรือว่านักร้องของต่างประเทศนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของนักแสดงนะคะนักร้องกับนักแสดงย่อมมาพร้อมๆกันนะคะและสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมหรืออื่นๆนะคะงานอดิเรกอื่นๆที่นักเรียนมีความสนใจในการรวมกลุ่มกันนะคะบนโลกสังคมอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราก็จะมารู้ว่าเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะมีความสำคัญยังไงเครือข่ายการสื่อสารเชื่อมโยงกันระหว่างสมาชิกของสังคมหรือของกลุ่มที่สนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งร่วมกันสามารถแลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกผ่านอินเทอร์เน็ตได้ในทุกที่ทุกเวลาเป็นเครือข่ายผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ การเรียนรู้ของเรานะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆเพื่อนนี้นะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชุมชนออนไลน์นั่นเอง ชุมชนออนไลน์คือการสื่อสารของกลุ่มคนนะคะ อาจจะผ่านรูปแบบของอินเทอร์เน็ต และมีเครื่องมือต่างๆที่เราใช้นะคะ เครื่องมือต่างๆที่เราใช้ในปัจจุบันอาจจะมีความหลากหลายนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่า ผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตได้แก่อะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การใช้ Facebook นะคะ การใช้ Twitter นะคะ หรือว่าการใช้ Hi5 นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีสื่อมากมายหลากหลายนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับความสำคัญของเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ต เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสังคมอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญต่อตัวนักเรียนอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตเป็นรูปแบบของการติดต่อสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่ง จากที่คุณครูได้อธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนฟังแล้วว่า อาจจะเป็นกลุ่มของบุคคลที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นกลุ่มของบุคคลนะคะที่เรารู้จักหรือเราอาจจะไปรู้จักกันบนสังคมอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ประเด็นต่อมานะคะ ความสำคัญในประเด็นที่2นะคะก็คือความสะดวกรวดเร็ว หมายความว่าอย่างไรนะคะ เครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตไม่ได้ถูกจำกัดนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่และเวลา ดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ใดนะคะ ของโลกใบนี้ หรือว่านักเรียนจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ เราก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ในทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ทุกๆโอกาสเลยค่ะ ความสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คืออุปกรณ์สื่อสารในปัจจุบันนะคะ มีราคาที่ถูกลง หลายๆคนนะคะ มีเครื่องมือที่อยู่ใกล้ตัว ดังนั้นอุปกรณ์สื่อสารราคาถูกลงก็ทำให้เราเข้าถึงเครื่องมือต่างๆได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเครื่องมือที่นักเรียนมีใกล้ตัวก็คงไม่พ้นโทรศัพท์มือถือแน่นอนค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์นั่นเอง แต่การใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์จะมีส่วนสำคัญต่อสังคมอินเทอร์เน็ตอย่างไรบ้างนะคะ ในประเด็นต่อมานะคะ อุปกรณ์ครูอยากถามนักเรียนค่ะว่า อุปกรณ์สื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ที่นักเรียนใช้งานบ่อยมากที่สุด คืออุปกรณ์ใดคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ อุปกรณ์ใดใช้งานบ่อยมากที่สุด หลายๆคนอาจจะเป็นมือถือ หลายๆคนอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ ดังนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้จะมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับในประเด็นต่อมานะคะ อุปกรณ์หลักสำหรับการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ อุปกรณ์หลักในที่นี้หมายความว่าอย่างไร อุปกรณ์ก็คือเครื่องมือนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่เราใช้จากคำถามก่อนหน้านี้ที่คุณครูได้สอบถามนักเรียนไปว่า นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้งานบ่อยมากที่สุด อุปกรณ์หลักนะคะสำหรับการสื่อสารก็จะต้องมีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตด้วยนั่นเอง ในปัจจุบันนะคะได้แก่อะไรบ้างลองมาดูนะคะว่าใช่อุปกรณ์ที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้หรือเปล่าและมีการใช้งานในปัจจุบันหรือไม่นะคะ อุปกรณ์แรกนะคะคือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเป็นสื่อนะคะ หรืออุปกรณ์ที่เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากที่สุด และนักเรียนเข้าถึงได้มากที่สุดนะคะ ปัจจุบันนะคะหลาย ๆ โรงเรียนก็จะมีการเรียนรู้นะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ดังนั้นคอมพิวเตอร์น่าจะเป็นสื่อใกล้ตัวนะคะ ต่อมานะคะ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นสื่อที่เราสามารถส่งได้ทั้งข้อความ สามารถส่งได้ทั้งภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ ในการติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนต่อเพื่อน หรือว่าระหว่างนักเรียนต่อผู้ปกครอง หรืออาจจะเป็นการติดต่อระหว่างญาติมิตรก็ได้นะคะ ดังนั้นคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์หลักนะคะสำหรับการสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังรวมถึง palmtop คอมพิวเตอร์นะคะ ก็คืออุปกรณ์นะคะพกพาขนาดมือถือนะคะ ที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ ซึ่งปัจจุบันนะคะ palmtop คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยได้นิยมเห็นแล้วเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะก็คือการใช้โน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ โน้ตบุ๊กก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดพกพานั่นเอง เราสามารถนะคะมีคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาได้อย่างหลากหลายนะคะ ปัจจุบันนะคะคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาก็มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะมีรูปแบบนะคะ การใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อุปกรณ์หลักสำหรับการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่อมาก็คือเน็ตบุ๊กนะคะเน็ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆคอมพิวเตอร์ขนาดพกพานะคะ หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ซึ่งเน็ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะจะมีขนาดเล็กกว่า บางเบากว่านะคะ แล้วก็กระทัดรัดกว่านะคะ ดังนั้นนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในอุปกรณ์หลักนะคะ ที่เราสามารถสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะสำหรับในอุปกรณ์หลักต่อมานะคะ ก็คือแท็บเล็ตนะคะ ปัจจุบันนะคะแท็บเล็ตก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เราสามารถใช้แท็บเล็ตนะคะ ได้ในทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นอุปกรณ์นะคะสำหรับการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต อาจจะมีความหลากหลายรูปแบบกันไปนะคะ จากที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ อาจจะมีนักเรียนนะคะบางส่วนนะคะได้ใช้งานนะคะในระบบสื่อสารต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของข้อคิด เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอุปกรณ์สื่อสารที่เราใช้เหมาะสมกับการใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะคะ ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สื่อสารนะคะ ในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าผู้ผลิตโทรทัศน์นะคะ ใช้กลวิธีทางการตลาดดึงดูดกลุ่มผู้ใช้วัยรุ่นโดยเฉพาะ นักเรียนเป็นวัยรุ่นการใช้งานนะคะ ในเครื่องมือต่างๆนะคะ ในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ นักเรียนใช้เป็นอย่างไรบ้างคะ1นะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะ กลวิธีทางการตลาดนะคะ ก็คือการสร้างชื่อยี่ห้อนะคะ ความโก้เก๋ ความทันสมัยของเครื่องมือต่างๆนะคะ เราก็ต้องพิจารณาถึงคุณสมบัติถึงคุณภาพของการใช้งานด้วยนะคะ เราจะ อิงกับความเป็นความทันสมัยมากไปก็คงจะไม่เหมาะสมนะคะ ต่อมานะคะเราควรไตร่ตรองถึงความคุ้มค่าทางด้านการใช้งานด้วยนะคะ ดังนั้นในด้านของราคารวมถึงการใช้งานสำคัญอย่างไรนะคะ คุณภาพ คุณสมบัติอย่างที่คุณครูบอกไปข้างต้นนะคะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคุ้มกับเงินที่เราซื้อไปมากน้อยขนาดไหนนะคะและสิ่งสำคัญนะคะเราไม่ควรใช้โทรศัพท์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราหมายความว่าอย่างไรนะคะการที่เราซื้ออุปกรณ์ต่างๆแน่ๆแหละค่ะว่าเราอาจจะต้องใช้เงินนะคะจากท่านผู้ปกครองดังนั้นถ้าเราจะซื้อสินค้าหรือว่าเราอยากทันยุคทันสมัยนะคะเราจะซื้อสินค้าที่เกินความจำเป็นเราก็คงไม่ดีนะคะ และสุดท้ายนะคะไม่ใช้จ่ายสิ้นเปลืองเกินความจำเป็นอย่างที่คุณครูบอกแล้วนะคะว่าการที่เราซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆใดๆก็ตามนะคะบางส่วนนะคะก็อาจจะใช้ เงินนะคะของคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นเราก็ไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปนะคะและสิ่งสำคัญเลยนะคะก็อาจจะเกิดความเสียหายนะคะแก่เศรษฐกิจนะคะส่วนตัวของเราครอบครัวของเราแล้วก็รวมถึงส่วนรวมด้วยนะคะข้อคิดข้อแรกเป็นยังไงบ้างคะได้แง่คิดอะไรบ้างเอ่ยสำหรับประเด็นที่2นะคะข้อคิดเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สื่อสารในประเด็นที่2นะคะก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าที่ล้าสมัยเร็วทำไมคุณครูถึงบอกนักเรียนว่าโทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าที่ล้าสมัยเร็วเพราะอะไรอ่ะประเด็นแรกนะคะก็คือโทรศัพท์นะคะก็จะมีรูปแบบใหม่ๆมีการออกแบบนะคะรูปแบบรูปทรงสีสันนะคะมีการเพิ่มคุณสมบัตินะคะแล้วก็วิธีพลิกแพลงใหม่ๆนะคะซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้งานนะคะดังนั้นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่มีรูปแบบการออกแบบต่างๆเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าเราจำเป็นต้องใช้มากน้อยขนาดไหนนะคะและหากโทรศัพท์นะคะหรือคอมพิวเตอร์นะคะเรายังสามารถใช้งานได้อยู่บางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะดังนั้นนะคะก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อแรกนะคะว่าสินค้านะคะหรืออุปกรณ์สื่อสารนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าเราจำเป็นต้องใช้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองค่ะ ข้อคิดเกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารนะคะในประเด็นที่3นะคะก็คือคอมพิวเตอร์นะคะรูปแบบของคอมพิวเตอร์เป็นการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อการศึกษานะคะหรือแม้กระทั่งด้านของการทำกิจธุระต่างๆนะคะรวมถึงเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะดังนั้นคอมพิวเตอร์นะคะเราก็จะมีหลักการใช้งานนะคะอย่างหลากหลายมากมายนักเรียนสามารถเลือกใช้นะคะคอมพิวเตอร์ได้อย่างหลากหลายตามที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะสิ่งสำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดคอมพิวเตอร์นะคะไม่ได้ใช้มาเพื่อให้ความบันเทิงอย่างเดียวดังนั้นคอมพิวเตอร์นะคะสำคัญเลยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม.6 ก็คือเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์นะคะเพื่อการศึกษาข้อมูลได้ในการเตรียมความรู้นะคะเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเราจึงควรใช้นะคะคอมพิวเตอร์นะคะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ การใช้งานอุปกรณ์สื่อสารใดๆก็ตามโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์นะคะ เขาก็จะมีการให้คู่มือนะคะ การใช้งาน ถ้าเราใช้งานตามคู่มือนะคะ แล้วก็หากเรามีปัญหานะคะ เราก็สามารถนะคะ ขอคำแนะนำจากท่านผู้รู้ได้ค่ะ ท่านผู้รู้ก็สามารถให้ข้อมูลกับตัวนักเรียน หรือว่าเป็นผู้ที่สันทัดกรณีนะคะ มีความรู้ด้านการใช้งานคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็สามารถใช้งานต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อคิดทั้ง 3 ข้อนี้ นักเรียนได้แง่คิดอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ ในสื่อสังคมอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะค่ะสำหรับกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะคุณครูมี 2 คำถามนะคะ ที่อยากจะฝากนักเรียนนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ ที่จะรู้เท่าทันกลวิธีทางการตลาดนะคะ ของผู้ผลิตอุปกรณ์สื่อสาร ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้วิธีนะคะ เราจะรู้เท่าทันกลวิธีทางการตลาดของผู้ผลิตอุปกรณ์สื่อสารได้อย่างไรนะคะ ในอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับข้อที่2นะคะก็คือนักเรียนจะใช้ประโยชน์นะคะ จากอุปกรณ์สื่อสารที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและประหยัดที่สุดได้อย่างไรนะคะ ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์สื่อสารที่มีอยู่นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและประหยัดที่สุดได้อย่างไรนะคะสำหรับ 2 ข้อคำถามนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบนะคะ ลงในกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็กิจกรรมสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับ 2 ข้อคำถาม แล้วเราพบกันใหม่ในการเรียนครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน